ນອນຢູ່ຈັກຄົນນີ້ນະ?
ສາມຄົນ.
ສາມຄົນ. ໂອ້ ທາອັນຕຳເຂົ້າເບີກໍຊະວ່າງາມ ທາໜັງກໍດີ.
ຍັງເຮົາໄດ້ຢູ່.
ໂຕກັບໂຕພິລຶກພິໂລນີ້ເນາະ ຈົນເຄິ່ງກະຊາມ. ຫ້າງດຽວບໍ່ ຕໍ່ນະ. ໂອ້ ໄດ້ຈັກໝົກຮະ?
ຫົກໝົກ.
ໄດ້ຫົກໝົກ.
ລົງກິນ.
ອັນນະ ຕໍ່ໄດ້ຫົກໝົກເນາະ.
ຫົກຖົງແລ້ວນີ້ ບໍ່ໝົກເລີຍ.
ເອີ ແມ່ນໝົກເລີຍ ນັ້ນຖົງ. ເອີ ເອົາຊະ.
ໄມ້ອ່ອນ ໄດ້ຄົບ.
<laughs> ຄືຢູ່ບ້ານນີ້ເຮົາກໍໃຊ້ ເຂົາໃຊ້ຊີວິດແບບງ່າຍໆນະ ຄືຈະຫາພວກອາຫານປ່ານະມາກິນ ໂດຍສະເພາະມັນຕໍ່ ອາໂກຍ ແນວຄັກໂລດ. <laughs> ມັນກໍດີອີກແບບໜຶ່ງເດ້ ໃນຊ່ວງສະຖານະການໂຄວິດຢູ່ໃນເມືອງເນາະ ຢູ່ໃນເມືອງນີ້ຢ້ານກັນເດ້ ແຕ່ວ່າຖ້າມາບ້ານນອກບ້ານນາເຮົາ ຫຼືມາບັດນີ້ນີ້ ກະໃຊ້ຊີວິດແບບສະບາຍໆ.
ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ແມສ.
<laughs>
ມັນດີຫວ່າງນີ້ແຫຼະ ຢູ່ບ້ານນອກເຮົາ.
ຄວາຍຈັກໂຕ?
10 ປາຍ.
10 ປາຍໂຕພຸ້ນ. ເອີ ອັນ ມັນມາເອງບໍ່ ໂງ່ຄວາຍເຈົ້ານີ້ນະ?
ບໍ່ ໄຫຼມາ ຄຳມັນໄຫຼ.
ເອີ ເສື້ອມາກະລິງເຮີເນາະ. ເຈົ້າມາປ່ອຍນີ້ ເດີນເລີຫາເດີນເລີ?
ເດືອນ 6 ເດືອນ 7.
ເດືອນ 7 ມາປ່ອຍ.
ເດືອນ 7 ດຽວເອົາມາ.
ເອີ
ດຽວໜ້ານະ ດຽວໜ້າເຮົາເອົາມາ.
ອໍ ບາງຄົນບໍ່ມີທັນແລ້ວໜ້າຊ້ຳໄດ໋.
ເອີ ນີ້ມັນໄປເບິ່ງນ້ຳ ຢ້ານມັນເຮົາ ເຮົາສວນ.
ບັດເອົາລົງໄດ້ເຊີ ເອົາລົງບ້ານນີ້ເດີເລີ.
ຕິດຕາມ ຍາພວກຍາມເດີເອົາມື.
ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ເວົ້າມັນນີ້.
ปงดูแลเดิน
คือควายเพิ่นนี่ เพิ่นจะบ่ได้เลง เพิ่นจะเอามาปล่อยพี่ เมื่อมาปล่อยเพิ่นบ่มีหน้าเพิ่นเลยบ่มีโหมีโซนเพิ่นเลยก็ มันก็ดีบัดนี้นะ แล้วก็ถึงเวลา เดินประมาณเดือน11เพิ่นก็เอาลงไปบ้านเพิ่นบ้านนาปอดเพิ่นแหละเนาะ คือหน้าคือคนแถวนี้นี่ทุกบ้านอยู่แถวเขตนี้ก็จะเอาโง่ควายขึ้นมาปล่อยอยู่ถึงตรงนี้นะ ยังยินเสียงเออจ้าจ้าขึ้นเลยไหมเขามาแต่ยามเบ็ดนะเพราะว่ามื้อเช้านี่ไม่ได้ไปนำเขาเขาเจ็บเด้ เขาเจ็บเพราะว่าค่อย พลาดล้ม ใช้ปลานะ ว้าว ปลาทุ มันก็สุดยอดแล้วนี่ อันนี้ปลาเนาะปลาเสริม ปลาดุก ปลาคอมีปลาคอกั้งเนาะ
ผมมีแล้ว
ปลาคอกั้งหลุดมาเลยเนาะ
โอ้ยน้อยแล้ว โอ้ยใหญ่ปลา
ปลาเสริมสามปลาดุกหนึ่งปลาคอหนึ่ง โอ้ อันนั้นอี
ก็เลยได้ห้างหูนี่
เออ คักเนาะ
แก
ครบอยู่บ่เบ็ดนะ
มีได้เฮที่เบ็ดเอา
มันไม่นับตอนไปได้กับว่าครบแล้วตอนนั้น
เออ การมีเป็นเพราะ
เห็นบ่โคมเฮาห้อยอยู่แถว
อันนี้พักน้ำเนาะเนี่ย
ผักตะเป๊ะ
เออพักตะเปะพักตะเปะพักน้ำแม่นเลย อันเดียวกันนั่นละ
น้
อันนี้เนาะมีเฮามีอันกินอยู่เอาก็ได้ มีกินอยู่
ำเต็มกัน
แต่เสียดายนะตอนที่ พยายาม มีได้ไปนำ เก็บ นี่เวลาเพิ่นพยายามเบ็ดเพิ่นจะมีเชือกคล้องนะถือมามันยังเท่เลย
ผ่าบ้านคนเบิ่งเหี่ยวเสี่ยว
เออ ปลาตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ลุยน้ำเนาะไปเนาะ
โอ้
ลอยเลย
ปลาดุกนี่กูจี้เลยติ เอ เพิ่นเวลาเพิ่นนั่นหมกแล้วเพิ่นหมกที่นี่ได้เสื้อทุกอย่างเพราะมีนะ
มีบ่ต้องบ้านอันนี้ในบ้านลับแลนี่นะ
มีบ่โต โอ้
ซีเบิ่งได้ไหม ซีไหม ซีเบิ่งดู
สิบอกเจ้าว่าจ้างก็จ้างเท่านั้นเจ้าสิกินเป็น
ซีเบิ่งดูป้าหลายคน
มันก็แซ่บบ่แล้วก็สิ มึงดูฮะ นี่อันนี้นางมันได้
น้อยถึงอ่อง
บัดเนี้ยบ่เพิ่นเอ้าคนนึงเนาะสมัยเพิ่นเอาทุกคนเนี่ยก็ นอกพื้นได้แล้ว นอกพื้นได้
เดี๋ยวให้
ไม่ใกล้
เป็นไม้เนี่ยตัวนี้ตัวคืนนี่เอามาแปลงมันจะสิ
สุมเพิ่นไปหาของป่าแหละ ไปหาหน่อไม้บ่ แล้วก็มีเฮ็ดก็เอาเฮ็ดพร้อม เอาหมดเลยนะสิ่งที่มีชีวิตและก็สิ่งที่ไม่มีชีวิต ไปนำกันจักคน บ่ได้6คนมาซั่น โอ้ KTV แม่นบ่เฮ็ดกินให้กินมื้อนี้โอ้ย
แซ่บแซ่บ
มาบ้านเพิ่นเด้โอ้ อันนี้ก็อาหารจากป่าอันนี้ก็อาหารจากป่าอาหารจากน้ำ
จากป่า อันนี้อาหารสั้นสูงสั้นสูงตัวนี้
โอ้สูงแท้ตัวนี้
สั้นสูงตัวนี้
นี้
อันนั้นสัตว์นี่มีตีนเนี่ยนะ
เม็ด
นี่มีตีน
นี่มีตีนนะ
ถึงตีน 5 บาทพอไปนี่
บางน้อย
อาหารที่เขามักคือนางต้อนะ
มามามา
บ่ขึ้นโตมาป้ามาดูอยู่
เออดูอยู่ ช่วงนี้จริง
โอ้มาหากินแล้วกินโมโมแล้วก็มันก็อินมื้อเนาะคืนนี้เนาะ
มาลินซื่อๆนี่บ่
สามคืนสองคืน ส่วนลายนุ่มไม้ในบันมือเนี่ยป่าเนี่ยมีได้
มาจบโง่
มันจำโง่เนาะ
สามคนเขาเอามา
นะ
เอากับโปรตีนให้โมตุนให้โม มันเฉือที่เวอร์เยอะ แล้วไปบ้ากับอีเว้ยแหละ
บต่อ
มาเด้อ กินข้าวน้ำเดียว
โอ้ยมีแห่งจะจ้อยไปแล้ว
แซ่บเออเลยหมกหางโตมามากินข้าวน้ำเดียว
เมื่อเช้าวันนี้กิจกรรมก็ไม่ได้มีผลดอกคือบ้านนี้จะอยู่กันแบบ
เวอร์กินเขาง่าย
เฮ้ยจอกไปดิ
เขาง่ายบ่ต้องกินเขาแรงเนี้ย
สามัคคีกัน เจ้าแบ่งค่อยแบ่งเจ้า
แล้วเพื่อจะกินโอ๊ตแล้วเนาะเรา
คันเพิ่นเลยได้ต่อคือจังหวัดได้ต่อมื้อเช้านี่นะเพิ่นกับแบ่งมาเฮ้อนะเพิ่นได้ต่อ เพิ่นได้สัตว์ป่ามาแล้วก็มาแบ่งกัน นะ ก็เฮาก็สินอนค้างอยู่นี่อยู่แล้วก็เฮ็ดกิจกรรมเพื่อพี่ๆน้องๆได้เบิ่งนะขอบเจอที่ติดตามขอบเจอที่เบิ่งคลิปนี้ขอบเจอไปก่อน